I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนแอตเลติโกมาดริดประกาศเองนะครับว่าพร้อมขายซาอูญีเกสให้กับลิเวอร์พูล กวักมือเรียกมารับตัวไปหน่อย สโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมแชมป์ลาลิกาสเปนฤดูกาลล่าสุดก็ได้ออกมาเชิญชวนให้ลิเวอร์พูลรีบมาซื้อตัวซาอูญีเกสกองกลางคนสำคัญของทีมชาติสเปนไปร่วมทีมโดยด่วน หลังจากที่พวกเขานะครับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับพร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเต็มแก่ในเวลานี้โดยการเรียบร้อนแบบแปลกๆของทางแอตเลติโกมาดริดในครั้งนี้ก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีความบาดหมางระหว่างตัวนักเตะและผู้จัดการทีมถึงขั้นรุนแรงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นซาอูญีเกสคงไม่ถูกทางสโมสรเร่งขายออกจากทีมอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมานั้นใครๆต่างก็รู้ดีว่ากองกลางรายนี้คือนักเตะคนสำคัญของทีมมาโดยตลอดและไม่มีใครสามารถแตะต้องหรือจะสามารถเข้ามาคว้าตัวไปร่วมทีมได้โดยง่ายนะครับเพราะพวกเขาไม่มีทางขายออกจากทีมอย่างแน่นอน โดยตามรายงานจากอาร์ตนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่แสดงความสนใจอย่างชัดเจนว่าต้องการคว้าตัวซายูดีเกสกองกลางตัวเก่งจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดไปร่วมทัพโดยหวังที่จะนำนักเตะรายนี้มาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางของทีมแทนที่จอร์จินิโอ วานัลดุมที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปโดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่าทางแอตเลติโกมาดริดต้องการที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมตามที่ตัวนักเตะเรียกร้องแต่ต้องได้ในราคาที่เหมาะสมด้วย แต่มาในวันนี้นะครับกลับมีข่าวออกมาว่าแอตเลติโกมาดริดก็พร้อมที่จะขายซาอุดีเกสให้กับลิเวอร์พูลในทันทีพร้อมมองว่าลิเวอร์พูลคือทีมเดียวที่แสดงความจริงจังมากที่สุดที่อยากจะได้ตัวสตาร์ทีมชาติสเปนรายนี้ไปร่วมทัพโดยทางทีมตราหมีก็ได้มีการแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่าพวกเขาพร้อมขายซาอุดีเกสให้กับลิเวอร์พูลในราคาเพียงแค่40 ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่ไม่น่าสร้างความยากลำบากใจให้กับลิเวอร์พูลในเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยทางด้านอาร์ตนะครับยังเชื่อว่าการที่แอตเลติโกมาดริดพร้อมขายซาอุดีเกสให้กับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลยอมล้มเลิกทุกดีลที่เคยเกิดขึ้นและติดต่อเอาไว้ในช่วงก่อนในนี้เพราะชื่อชั้นของนักเตะอย่างซาอุดีเกสนั้นถือได้ว่าเป็นที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกและการที่ลิเวอร์พูลนะครับจะได้ตัวนักเตะระดับโลกรายนี้เข้ามาร่วมทีมนั้นย่อมจะสามารถอุดช่องโหว่จากการหายไปของจอร์จินิโอ วานัลดุมได้เป็นอย่างดีนะฮะ โดยแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับทางดิเอโก้ ซิโมเน่ผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริดก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดถึงความบาดหมางระหว่างตัวเขากับซาอูนั้นว่าไม่เป็นความจริงแต่ท่านหนังสือก็ยังเชื่อมั่นว่ามันมีความบาดหมางเกิดขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นกองกลางที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมในช่วงก่อนหน้านี้คงจะไม่ถูกเร่งรีบขายทิ้งออกจากทีมอย่างแน่นอนโดยนอกจากสโมสรลิเวอร์พูลแล้วที่เป็นตัวเต็งนะครับก็ยังมีสโมสรอย่างเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังให้ความสนใจในดีลของซาอุดีเกสด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นดีลนี้ถือเป็นอีกดีลที่ได้ลุ้นและมาแรงแซงทางโค้งของลิเวอร์พูลในเวลานี้เนี่ยครับ ลิเวอร์พูลกำลังประเมินความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแพทริกชิกนักเตะที่โด่งดังในศึกยูโร 2020 เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ เชลาร์ด อูริเย่นะครับอดีตกุนซือลิเวอร์พูลที่ล่วงลับไปแล้วเคยออกมากล่าวเอาไว้ว่าให้ระมัดระวังในการซื้อนักเตะที่โชว์ฟอร์มเด่นแค่ในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เพราะอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ตามที่เราได้ตั้งความหวังเอาไว้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เชลาร์ด อูริเย่ได้เตือนใจตัวเองมาโดยตลอดโดยตลาดซัมเมอร์นะครับที่พลาดในการคว้าตัวเอลฮัจจิดิยุบและซาลิฟดิเยาสองนักเตะทีมชาติเซเนกัลที่ทำผลงานดังเป็นพลุแตกในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2002 โดยเชลาร์ด อูริเย่ยอมรับว่าเป็นดีลที่ผิดพลาดของเขา โดยรายงานนี้มาจากเว็บไซต์หลักของสโมสรลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลเอโครายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และสมรรถภาพทางร่างกายที่ดีเยี่ยมและมีการเล่นลูกกลางอากาศที่โดดเด่นและตอนนี้ทางสโมสรก็กำลังมองไปที่แพทริกชิกกองหน้าสตาร์ดังทีมชาติเช็กที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลยูโร 2020 แต่ที่นี้นั้นทางลิเวอร์พูลก็กลัวว่าการคว้าตัวนักเตะที่ทำงานเด่นในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นั้นจะทำให้พวกเขาได้รับความเจ็บปวดอีกครั้งถ้าหากนักเตะไม่สามารถแสดงผลงานได้ดีกับสโมสรเหมือนกับการลงเล่นในนามทีมชาติ โดยทางลิเวอร์พูลนะครับก็มองว่ากองหน้าในวัย 25 ปีรายนี้มีความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยมซึ่งนั่นก็มาจากสรีระร่างกายที่ยอดเยี่ยมของตัวเขาและผลงานในนามทีมชาติเช็กของเขานั้นก็การันตีความสามารถได้เป็นอย่างดีนั่นคือตัวเขายิงไปแล้วถึง 15 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามรับใช้ทีมชาติเช็ก 30 นัดหรือยิงประตูเฉลี่ย 2 นัดต่อ 1 ประตูเลยทีเดียว และในส่วนของการป้องกันนั้นนะครับเขาก็มีค่าเฉลี่ยในการเอาชนะคู่ต่อสู้ในการดวลลูกกลางอากาศได้สูงถึง 50.6% ซึ่งมากกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นนักเตะกองหน้าที่มีอันดับสูงสุดในการเอาชนะคู่แข่งลูกกลางอากาศอยู่ที่ 28.8% ซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลมองว่าอยากให้ทีมมีนักเตะที่สามารถพักบอลกลางอากาศหรือโหม่งทำประตูได้บ้างในฤดูกาลหน้าเพราะที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลทำประตูจากลูกโหม่งมาจากกองหน้าได้น้อยมากโดยทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซื้อตัวแพทริกชิกมาจากสโมสรโรม่าด้วยค่าตัว 23.85 ล้านปอนด์หลังจากที่กองหน้าชาวเช็กรายนี้ทำงานได้ดีในช่วงถูกปล่อยยืมตัวให้กับทางอาบาลิซิกดังนั้นเชื่อได้ว่าหากลิเวอร์พูลต้องการที่จะดึงตัวกองหน้ารายนี้มาร่วมทีมแล้วก็จะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์ไปกับดีลนี้ โดยทางด้านของแพทริกชิกก็ได้ออกมาพูดเรื่องการย้ายทีมของเขาด้วยเช่นกันนะครับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่ตัวเขานั้นจะปฏิเสธแรงดึงดูดจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะทีมอย่างลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาและเขาจะขอมุ่งมั่นทำงานให้ดีที่สุดต่อไปโดยลิเวอร์พูลมองว่าการนำแพทริกชิกเข้าสู่สโมสรในฐานะตัวเปลี่ยนเกมนั้นตัวนักเตะจะยินดีกับการตกเป็นตัวสำรองและมีเวลาเล่นแค่การถูกเปลี่ยนตัวจาก3ประสานในแดนหน้าในช่วงครึ่งเวลาหลังหรือไม่เพราะเชื่อว่าตัวของเขานั้นน่าจะมีความมั่นใจว่าตัวเขาจะสามารถทำผลงานได้ดีมากกว่านั้นซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังลังเลกับดีลนี้อยู่ คลิงสลีย์โกมันนะครับสุดเดือดเหมือนถูกบาเยิร์นมิวนิกกลั่นแกล้งไม่อยากให้ย้ายทีมหลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลคิงส์ลีย์โกมันนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกำลังอยู่ในช่วงอารมณ์บ่จอยแบบสุดๆหลังได้รับทราบข่าวว่าต้นสังกัดของเขานั้นได้โกงราคาค่าตัวของเขาไปแบบสูงเวอร์เพื่อเป็นการปิดกั้นไม่ให้ตัวของเขานั้นได้ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้และจากที่ตัวเขามองว่าเขาควรที่จะต้องมีอิสระในการพิจารณาข้อเสนอจากหลายๆทีมที่แสดงความสนใจในตัวเขาหลังจากที่ทางไบเยิร์นมิวนิกไม่ยอมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวเขาตามที่ตัวเขานั้นต้องการ โดยรายงานนี้มาจากคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวชื่อดังจากสปอร์ตบิลก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าคลิงสลีย์กูมันไม่พอใจสโมสรไบเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างมากที่ปิดกั้นโอกาสการย้ายทีมของเขาด้วยการตั้งค่าตัวในระดับ100ล้านยูโรเพื่อเป็นการกันท่าไม่ให้สโมสรอื่นๆกล้ายื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาเพราะถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่สูงจนเกินไป อีกทั้งทางไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้ตอบรับเรื่องการขอขึ้นค่าเหนื่อยกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาตามที่เขาเรียกร้องไปนะครับซึ่งนั่นทำให้ตัวเขามองว่าเขาควรที่จะได้รับอิสระในการมองหาต้นสังกัดใหม่และไม่ควรถูกปิดกั้นและกีดกันจากต้นสังกัดของตัวเขาเองในณตอนนี้โดยทางด้านคริสเตียนฟอลยังกล่าวต่อไปว่าในเวลานี้คลิงสลีย์โกมันกำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะหลังจากที่ตัวเขาได้รับทราบว่าสโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพซึ่งตัวของเขาเองก็มองว่าน่าจะเป็นความท้าทายและมีความก้าวหน้าในอาชีพการทำงานของเขาอีกครั้งหลังจากที่ตัวเขานั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงกับไบเยิร์นมิวนิกและคว้าแชมป์มาร่วมกับสโมสรแห่งนี้มาอย่างมากมายแต่ถึงอย่างนั้นตัวของคลิงสลีย์โกมันก็รู้สึกว่าค่าตัวระดับ77ล้านปอนด์ของเขานั้นมันไม่สมเหตุสมผลที่จะทำให้ตัวเขาสามารถย้ายออกทีมได้ในช่วงเสมอนี้ ทางด้านสื่ออย่างสปอร์ตวันนะครับก็รายงานมาว่าเจอร์เกนคล็อปเป็นแฟนบอลตัวยงของคลิงสลีย์โกมันมาเป็นเวลานานแล้วและตอนนี้บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าทีมของเขากำลังมีโอกาสที่จะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้สำเร็จแต่เมื่อถูกตั้งราคาที่สูงจนเกินความเป็นจริงขนาดนี้ก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลคงไม่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับดีลนี้อย่างแน่นอนโดยทางลิเวอร์พูลนั้นเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับว่าคิงส์ลีย์โกมันนั้นเป็นปีกชั้นยอดที่สามารถประสบความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างแน่นอนและเขามีความเหมาะสมที่จะสืบทอดตำนานของโมฮาเหม็ดซาลาห์ในอนาคตถ้าหากนักเตะชาวอียิปต์รายนี้ลาทีมไปแต่ทางลิเวอร์พูลก็มองว่าค่าตัวของโกมันที่สมเหตุสมผลนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านปอนด์เท่านั้นโดยณตอนนี้ตัวของโกมันกำลังสงสัยเป็นอย่างมากว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่และการโกงค่าตัวของเขานั้นทำไปเพื่ออะไรเพราะถ้าหากจะให้เขาอยู่กับทีมต่อไปก็ควรที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาให้กับตัวเขาพิจารณาแน่นอนว่าตอนนี้โกมันกำลังรู้สึกผิดหวังกับการกระทำของบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เป็นอย่างมาก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ